แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาลุยลาวมาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาปู่สังขะท่านผู้ชม มาแล้ว แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาผู้ใดบ่ท่านเข้ากลุ่มน้ำโมสนใจเข้ากลุ่มน้ำโม add ไอ ดี ไลน์เด้อค่ะเด้อ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ add ไลน์เข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ add ไลน์เข้ามา อ่าถ้าบ่ท่านเห็นแอดมินหนูน้อยตอบกลับแสดงว่าบ่ท่านเข้ากลุ่มเข้าห้องเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยก็เห็น add ไอ ดี ไลน์มาหลายท่านเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ส่งสติกเกอร์เข้ามา ก็บ่รู้ว่า add เข้ามาหยัง ท่านใดจะเข้ากลุ่มท่านผู้ชม add ไอ ดี ไลน์เข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย แอดมินหนูน้อยแจ้งกฎก่อนเข้ากลุ่มหลังจากนั้น ก็จะเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่มจังสิเห็นหมู่เด้ท่านผู้ชมบ่แม่น add เข้ามาแล้ว บ่แม่นเข้ากลุ่มเลยเด้อท่านผู้ชม add เข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ คลิปนี้ มาเก็บเกี่ยวข้อมูลลุยต่อลาวพัฒนาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้โชคมานกันบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ลาวพัฒนา เมื่อวานนี้เลขลาวพัฒนาเลขเด่นเข้าทุกสำนักเด้อท่านผู้ชมเข้าทุกสำนัก แต่ว่าจับคู่บ่เข้าจักสำนักเมื่อวานนี้หกสำนัก เลขเด่นเข้าทุกสำนักท่านผู้ชม คลิปนี้ มาตามต่อของปู่สังขะเป็นคลิปแรกเก็บเกี่ยวข้อมูลเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ลักลอยหนูหน่อยเมื่อวานนี่น่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมลักลอยหนูหน่อยคือบ่เข้า เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ถามหาหลักลอยงวดนี้ หลักลอยหนูหน่อยบ่ได้เขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ๆให้เด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแปดเก้าศูนย์ บ่มาท่านผู้ชมหลุด มาตามต่องวดวันที่ ยี่สิบ สี่ท่านผู้ชมยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ ตามต่องวดวันที่ยี่สิบสี่ เจ็ดแปดเก้าเด้อท่านผู้ชมอันนี้ก็คือหลักร้อยหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยบ่ได้เขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่ให้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิงสถิติได้นำเลยเด้อค่ะเด้อหลักร้อย หลักร้อยลาวพัฒนานะคะก็คือหลัก หน่วยล่างลาวพัฒนา ต่อมาท่านผู้ชม ปู่สังขะ ของปู่สังขะอ่าเลขวิน จับคู่บ่เข้าอีกแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นปูเก่ากับหนึ่งเข้าไปที่เด่นหนึ่ง ตั้งแต่ว่างมาลาวพัฒนาปู่สังขะเลขจับคู่บ่ท่านเข้าจักเทียเด้อท่านผู้ชมยังบ่ทันได้ผ่านแต่ว่าเลขเด่น เลขเด่นเข้า หลุดแค่สองงวดเท่านั้นท่านผู้ชม ว่างมาทั้งหมดเก้างวด เก้างวดเก้างวดเมื่อวานนี้ เลขเด่นหลุดแค่สองงวดเท่านั้น คลิปนี้มาตามต่อของปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม ของแม่นางเลขติดเข้าไปที่เด่นหก เลขวิ่งเข้าไปที่เด่นสี่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แม่นางได้ฮอตสี่โตดโตดท่านผู้ชมจากเพิ่นจับไปจังใด เพิ่นจับไปจังใดเพิ่นคือใด ต่อมา ของอาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม เลขติด อาจารย์เข่าอีกล่ะท่านผู้ชม สังเกตเบื้องเลขติดอาจารย์เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่บ่ท่านได้ว่างใจ เป็นสูตรใหม่เด้อท่านผู้ชม รูดอ่า วิ่งรูดหกกับแปด เลขรูดเข้าไปที่เด่นหกเลขติดเข้าไปที่เด่นสี่แต่ว่าจับคู่กันบ่ได้ เลขออกหกหนึ่งกับสี่สาม เข้าแต่เลขเด่นนะคะเด้อเลขเด่นเข้าทุกสำนักดิท่านผู้ชม เฮากะ ไปเทียบ ไปยิบจับ ประกบกันเอาเอง ได้ท่านผู้ชม ของพอจอยเลขเด่นพอจอยกอดข้อกันมาอีกล่ะท่านผู้ชมสามกับสี่เลขออกสี่สาม เด่นชนดับให้เลือกเด่นดับชนเด่นให้เลือกเด่น เลขดับกับเด่นชนกัน ดับไม่อยู่เด้อท่านผู้ชมดับไม่อยู่ ของพอจอย เลขเด่นกอดคอกันมา อย่าเสือเด้อท่านผู้ชมเลขดับเลขดับไม่มีในกองสลากอย่าด่ามาเด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยก็อธิบายทุกคลิป ดับ ชนเด่นก็ให้เลือกเด่น ถ้าเลขเด่น มาชนดับของเพลิน ก็ขอให้เลือกเด่นเจ้าของเด้อท่านผู้ชมไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะจงเชื่อมั่นเชื่อใจเจ้าของเด้อท่านผู้ชม พ่อสะแก้วเด้อท่านผู้ชมพ่อสะแก้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งรูดสี่กับหก หลักหน่วย หนึ่งกับสามป้าดท่านผู้ชมเมื่อวานหนูน้อยวิเคราะห์เลข เข้าเต็มเต็มดิท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ได้น้ำบอ ได้น้ำหนูน้อยบอท่านผู้ชม เมื่อวานนี่แหม่ จับหลักร้อยผิด หลักร้อยบัดดันเป็นสามเนาะท่านผู้ชม หลักหน่วยล่าง ก็คือหลักร้อยบน ซึ่งของพ่อสักแก้วนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ตรงๆไม่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชม แต่ว่า พอจับคู่ให้บ่เข้า อ่าเฮาก็ไปจับเอาเองก็ได้ท่านผู้ชม พอจับบ่เข้า พ่อจับให้หนูหน่อยหลังไม่เข่าดีเด้อท่านผู้ชม พ่อเอามาขึ้นเวทีนี่เลขเขาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า อันนี้คือชุดเต็มของพ่อเด้อท่านผู้ชม อ่า ชุดเต็มของพ่อนี่ สิมีสิมีเลขอ่าเลขหลักหน่วยหน่วยบนล่างนี่สิมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิมีหกตัวอันนี้ก็คือชุดเต็มพ่อบอกว่า ชุดเต็มของพ่อนี่เดือนหนึ่งหลุดแค่สามงวดเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม น่าติดตามอยู่เด้อท่านผู้ชม อ่าหลักหน่วยนี่ผู้ใดบ่มักเลขวิ่งลูดพ่อกับแนมเบิ่งแตหลักหน่วยนี่เอาเลขหลักหน่วยบนล่างพ่อไปวางไว้เป็นหลักหน่วยก็ได้เด้อล่ะท่านผู้ชม หนูน้อยว่าไหม มันก็ น่าสนใจอยู่เด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเพิ่นตรงๆไม่ต้องกลับแหมท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ถ้าเฮาจับ ของพ่อก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเมื่อวานพ่อได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อพ่อไลน์มาบอก พ่อได้ล่างห้าสิบบนห้าสิบพุ่นนี้ท่านผู้ชมได้ตั้งร้อยหนึ่ง พ่อได้สี่สามกับหกหนึ่ง หนูน้อยไปซื้ออีหยังกับบ่เข้าใจ หนูน้อยไปรูดเจ็ดไหมท่านผู้ชม หนูน้อยคือบ่มีดวงแท้ท่านผู้ชมคือเป็นตะเลียตัวหนูน้อยแท้เป็นเดือนละหนูน้อยบ่ทันได้ถือเลขทั้งไทยทั้งลาวแหมท่านผู้ชม หนูน้อยทุนจมแล้วเด้ท่านผู้ชม นี่เด้ท่านผู้ชมหนูน้อยก็ ก็เบิ่งเลขอ่าท่านอื่นอยู่แต่ว่าหนูน้อยก็บ่ได้เอาเลขไผเด้ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เอาเลขหนูน้อย บัดที่นี้ อ่าหนูน้อย วิเคราะห์เลขแม่นบ่ท่านผู้ชมตามสูตรนี่ล่ะ เด่นเดินดีเลขติดสองตัวมาหนึ่งตัวเลขเด่นหนูน้อยหาสูตรเมื่อวานนี่มาหมดเลขชนกัน หกกับเจ็ด หนูน้อยว่าเด่นเจ็ดรองหกแม่นบ่ หนูน้อยฟันให้วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดหนูน้อยก็บ่ได้ไปรูดหกได้ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยก็ไปรูดเจ็ด ก็เท่านั้นเลขออกมาหกหนึ่ง ก็หงายท้องหงายใส่หนูน้อยก็บ่ได้เด้ท่านผู้ชม อ่าคุณพ่อคุณแม่เห็นบ่นี่เมื่อวานนี่หนูน้อย อ่าเขียนเลขก็มั่วมั่วเนาะพ่อแม่พี่น้องสิแนมเห็นบ่บุ จักหยังเป็นหยัง อ่าสามตัวบ่แตกในนี่สามตัวบ่แตก เลขออกสามหกหนึ่ง หนูน้อยจับให้สองศูนย์หกหนึ่งนี่เด้ท่านผู้ชมกับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งหนูน้อยไปมักเจ็ด อ่าหนูน้อยก็บ่คิด กันหกหนึ่งไว้เลยเนาะท่านผู้ชมบ่มีดวง เลขออกสามหกหนึ่งอ่าคุณพ่อคุณแม่ได้นำบ่หกหนึ่ง หนูน้อยไปไปรูดเจ็ดมันก็บ่ได้อยู่แล้วเพราะว่า ถ้ารูดหนึ่งมันจังสิได้หนูน้อยไปรูดเจ็ดไหมท่านผู้ชม งวดที่แล้วบัตรรูดหนึ่งบัตรมาออกตามหลัง โอ้ยท่านผู้ชมหนูน้อยเขาป่าเขาดงสลบสไลด์หาทางบ่ออกดอกท่านผู้ชมจมคักจมแน่ ท่านใดถืกหนูน้อยยินดีนำเด้อค่ะเด้อ อ่ายินดีนำกับพ่อแม่พี่น้อง หนูน้อยวิเคราะห์เลขไปถืกทางอยู่เด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานเป็นเป็นวิเคราะห์กลับไปกลับมาพ่อแม่พี่น้องสิสับสนบ่บุเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้เทียบเลขแหมท่านผู้ชม บ่ได้เบิ่งก่อนสิเอามาวิเคราะห์กามาวิเคราะห์สดๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยมันก็เลยกลับไปกลับมาน่ะนะท่านผู้ชม หกหนึ่ง ตรงตรงหลักร้อยจับผิด เพราะว่าหลักร้อยหนูน้อยบ่มาเด้ท่านผู้ชมก็เลยจับผิด เอาสำหรับท่านใดถืกหนูน้อยขอแสดงความยินดีนำกับทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อผู้ใดถือก็ยินดีนำท่านผู้ชม ผู้ใดบ่ถือก็สู้กันต่อไปเด้อค่ะเด้อหนูน้อย เป็นเดือนละท่านผู้ชม มีผู้ใดเป็นคือหนูน้อยบ่ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เดือนธันวาคมหมู่นี้ท่านผู้ชมทั้งลาวแล้วก็รัฐบาลไทย หนูน้อยบ่ทันได้ถืกจักงวดเด้อท่านผู้ชม คือเป็นหายคักหายแน่แท้ท่านผู้ชม อีหยังมาบดมาบังมาขวางไว้น้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อ ลาวพัฒนาปู่สังขะกันเลยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ ปู่บอกว่างวดนี้เลขสิเบิ่นเด้อท่านผู้ชม เลขปู่ออกตามหลังเนาะท่านผู้ชมเลขปู่สังขะออกตามหลังสองสามงวดละเด้อท่านผู้ชม ปู่ สังขะ ผู้ใดล่อเลข อ่าหาสูตรนี่หนูน้อย เลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยนี่ท่านผู้ชม ว่างรุ่นมู เด้อค่ะเด้อว่างให้รุ่นมู อ่า คลิปทุดท้ายพุ่นละท่านผู้ชมหนูน้อยว่าแล้วนี่เด่นสองตัวไม่มาด้วยกัน บ่มาเด้อท่านผู้ชมสถิติตั้งแต่วางมายังไม่เคยมาด้วยกันนะคะ ปู่สังขะลาวพัฒนานะคะปล่อยต่องวด ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ยี่สิบสี่ ทับหนึ่งหกสิบแปด ปูวางงวดนี่ระวังติดเบิ่นไว้น้ำแน่เด้อค่ะเด้องวดเบิ่งหันไปเบิ่นหน้า มือวันศุกร์นี่สีเบิ่นเด้อท่านผู้ชมระวังเบิ่น ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ปูจับคู่ยังบ่ทันผ่านเด้อท่านผู้ชม มองหันเลขอ่าเลขเก่าปูตีลังกา งวดนี้เด่น เด่นวิ่งรูด เด่นเก้ากับศูนย์ เลขวินเลขวิน กะ บอท่านใน วินกันมาจักเทียเด้อท่านผู้ชม เลขวินปู มองอีกมุมหนึ่ง ของปู่สังขะ จับคู่แล้วไปตัดดับเป็นเลขดับเลยท่านผู้ชมกับเลขแม่นาง วิน วินบอค่อยเข่า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เอาไปวิ่นใส่กันท่านผู้ชม วิ่นได้จักคูแล้วก็ไปตัดเป็นเลขดับ แมนบบุท่านผู้ชม พ่อหนูหน่อยบอกแล้วมันสิมาเด้ท่านผู้ชมมันสิจับคู่กันได้ ต่อมาจับคู่ มีแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ตารางเก่าของปูท่านผู้ชม เลขปูออกตามหลัง ระวังตารางนี้สิออกตามหลังเด้อท่านผู้ชมเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง งวดเพิ่งหันก็ออกตามหลังเด้อท่านผู้ชม ตารางนี้ระวังออกวันที่ยี่สิบสี่ เพราะว่า ของปูเด่นเก่าก็เทียเก่ามากเฮากับมาเบิงตารางนี้นำท่านผู้ชม ในนี่ก็มีอยู่เด้ท่านผู้ชมเก้าศูนย์ก็มีเก้าเก้าก็มี อย่าว่าเด้อสิไปเก่าหนึ่ง ต่อมาชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะจะมีแปดศูนย์เก้า ทุนหนูหน่อยจมและละท่านผู้ชม เอาทุนขึ้นยังบ่ได้อยู่ แล้วก็แปดศูนย์แปด แปดแปดเก้า เก้าศูนย์เก้า ชุดสี่ตัวนะคะมี มีแปดศูนย์ ศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์เก้า เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขปูจับคู่บ่ทันเข่าเด้อท่านผู้ชมให้แนมเบิ่งเลข เด่นนี่สองตัวเก้ากับศูนย์นี่ท่านผู้ชม แนมเบิงเลขเด่นเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น เลขเด่นปูเขาดีท่านผู้ชมหนูน้อยว่างมากเก้างวดหลุดแค่สองงวดเลขเด่น เด่นบนล่างนะคะเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ตั้งแต่ว่างมาบ่ทันได้กอดข้อกันมาเด้ท่านผู้ชมของปู่สังขะ เด่นเก้ากับศูนย์นะคะเลขวินเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขจับคู่หนูน้อยบ่อ่านเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วกลับไปขยายเบิง คลิปหน้า เจอกัน ลาวพัฒนาแม่นางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟัน แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาสั่งทางหลังบ้านได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับขาวจะงุ้มโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวจะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดแล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะกาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องส่งฟรียาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดส่งฟรีนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะอยากจะลองใช้ลองทานกาแฟยาสีฟัน แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า ถ้าหากท่านใดที่โทรมาแล้วหนูหน่อย บ่รับสายกะแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมบัดที่นี้หนูหน่อยก็ขอประกาศเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ มีแนวทางเลขรัฐบาลไทยเลขลาวพัฒนาเด็ดเด็ดอยากจะแบ่งปันทางช่องแอดมินหนูน้อยอยากจะแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง อ่าแอดไลน์ ไอ ดี หนูน้อย เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม แอดมินหนูน้อยยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ